กลับมาพูดคุยกันต่อคุณผู้ชมคะกำลังเข้าได้เข้าเข็มนะคะนะเรามาถามคำถามต่อเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชมคำถามแรกค่ะคุณหมอคะลูกชายเป็นโรคเอ๋อค่ะคุณหมอเพิ่งมาเห็นชัดๆตอนเข้าปหนึ่ง
ครับอืม ครับผม อืม อืม
ตอนนี้นี่เพื่อนล้อทุกวันลูกชายเขาไม่ค่อยรู้ตัวหรอกค่ะคือเขาอาจจะไม่ไม่ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยรู้อะเนาะแต่ดิฉันเป็นแม่นี่เครียดมากเศร้านะคะไม่อยากให้ใครมาล้อค่ะดิฉันควรจะเอาลูกออกจากโรงเรียนแล้วให้เรียนที่บ้านดีไหมคะคุณหมอ
ครับ ครับ อ่าเป็นปัญหาด้าน
อ่าครับ
จิตใจเนาะ
สังคมจิตใจละครับ
อันที่หนึ่งต้องดูก่อนว่าคำว่าเอ๋อในที่นี้เนี่ยเป็นเอ๋ออะไรนะครับ
ครับ
คือเหมือนที่ผมเรียนให้ทราบว่าถ้าเป็นจากไทรอยด์ฮอร์โมนก็คือกลุ่มหนึ่งแต่อันนี้ผมฟังดูว่าอาจจะ
อืม ค่ะ ค่ะ
หลายคนอาจจะเห็นว่าลูกเนี่ยมีพัฒนาการช้ากว่าเพื่อนๆ
ครับ
ก็อาจจะไปเรียกกันเออเออเออนะครับอันที่หนึ่งเลยผมว่าควรจะต้องพาไปทดสอบก่อนนะครับว่า
อ๋อ อืม
เขามีพัฒนาการที่ผิดปกติจริงหรือเปล่าถ้าผิดปกติจริงเป็นอะไรที่แก้ไขได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
นะครับเด็กบางคนเนี่ยไม่ได้ถึงขนาดว่าจำเป็นจะต้องออกออกไปจากโรงเรียน
ครับ
อืม
นะครับ คือคำว่าเอ๋อของชาวบ้านที่เรียกกันทั่วๆไปเนี่ย
ครับ
อาจจะมีหลากหลายมาก
ค่ะไปพบคุณหมอก่อนดีกว่าแต่ถ้าเกิดสมมติไปพบคุณหมอแล้วคุณหมอวินิจฉัยออกมาแล้วว่าเป็นเอ๋อแบบ
นะครับ ครับ
ครับ
ไทรอยด์มีปัญหาเนี่ย
ครับ
จะเอาออกจากโรงเรียนเหรอคะคุณหมอ
ก็อันที่หนึ่งเราคงต้องดูก่อนนะฮะว่าระดับสติปัญญาเขาเป็นยังไงปัจจุบันเนี่ยเราพยายามจะให้เด็กที่มีพัฒนาการช้าเนี่ยเข้าไปอยู่ในกลุ่มเด็กปกติ
อืม ค่ะ
ครับ
อ่า
เพื่อให้เขาเรียนรู้ด้วยกันนะฮะ
ค่ะ
อันที่หนึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยก็หนึ่งทดสอบระดับสติปัญญาก่อนนะครับ
อืม
อาอาจจะยังไม่จำเป็นที่จะต้องเอาออกมาจากโรงเรียนเพียงแต่ว่าเข้าใจก่อนว่าเขาอาจจะเป็นเด็กที่ช้ากว่าคนอื่นคือ
อืม
ครับ
ยอมรับแล้วก็ไม่พุชเขามากเกินไป
ค่ะ
คือยอมรับว่าเด็กกลุ่มนี้จะเป็นแบบนี้นะครับคุณครูในโรงเรียนก็จะต้องมีส่วน
อืม ค่ะ
ในการที่จะช่วย
ครับ
support ทำให้เด็กกลุ่มนี้ผ่านไปได้ในแต่ละ step
อ่
อื
ครับ
า มีนะมีหลายโรงเรียนเหมือน
ม
ครับ
กันที่
ครับ
ครับ
แบบเปิดแล้วก็ mix ให้เด็ก
อยู่ด้วยกัน
บางคน เด็กกลุ่มที่ไม่ได้เป็นเอ๋ออย่างเดียวนะเป็น
ครับ
ครับ
ออทิสติกบางคนที่เป็นแบบอ่อนๆอ่ะ
ใช่ครับ ครับ
ครับ
เขาก็เอาไป
ครับ
เขาเรียกว่าเรียนรวมกันเพื่อพัฒนาโดยรวมอย่างเงี้
เรียนรวม ใช่
ครับ
ยค่ะก็มีเหมือนกัน
ครับครับ ครับผม
นะคะ
ใช่ครับครับผมคำถามต่อมาครับคุณหมอครับลูกสาวอายุสี่เดือนแล้วแต่คอไม่ตั้งค่ะคุณหมอเอาแต่นอนไม่ค่อยทานอาหารเวลาร้องเนี่ยจะเสียงแหบๆดิฉันเคยอ่านในหนังสือแม่และเด็กมันคืออาการของเด็กเป็นโรคเอ๋อคิดมากไปหรือเปล่าคะกับ
อืม อืม
ครับ
อาการแค่นี้ควรจะไปพาไปตรวจไหมครับ
ก็ถ้าสี่เดือนคอยังไม่แข็งแล้วก็ร้องเสียงแหบอันนี้ก็ควรจะพาไปตรวจนะครับ
อืม
ค่ะ
หนึ่งในอาการเหล่านี้ก็เป็นอาการของโรคพร่องไทรอยด์ฮอร์โมนได้
อื
ครับ
นะครับแต่ว่าอาจจะมีโรคอื่นที่เป็นเหตุที่ทำให้เกิดแบบนี้ได้เหมือนกัน
ม
อืม
เช่นอะไรคะคุณหมอ
อัน อาจจะมีพัฒนาการในเรื่องของสมอง
ครับ
ผิดปกติทำให้
อ๋อ
ครับ
เด็กกลุ่มนี้พัฒนาการช้าได้อีกเหมือนกัน
ครับ
อื
คือคือที่ผม
ม
คิดว่าอาจจะเป็นเรื่องอื่นด้วยเพราะว่าเหมือนที่เรียนให้คุณตั้มคุณโมทราบว่าปัจจุบันเนี่ยโรงพยาบาลทุกแห่งเราตรวจกรองหมด
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าตรวจกรองแล้วมีการเรียกเด็กกลับไปส่วนใหญ่ไม่ค่อยพลาดนะฮะเรา
อืม
ครับ
อ๋อ
มักจะให้การรักษาตั้งแต่แรก
อืม
อ๋อแปลว่านี่อาจจะเกิดเป็นโรคอื่นละ
อาจจะต้องดูว่ามีอะไรอย่างอื่น
ครับ
โอ้แต่สี่เดือนตัวนิดเดียวเองอะสงสารกันเนาะ
หรือเปล่า
ครับ
ครับ
เวลาไปคือคุณพ่อคุณแม่บางคนเป็นอย่างนี้คุณหมอมดคุยกับเพื่อนมาเนี่ยไม่อยากเอาลูกคือทำใจไม่ได้เวลาเห็นคุณหมอตอนรักษาลูกอะ
ครับ
ครับ
คือมีความรู้สึกมันเจ็บมันตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยแต่
ครับครับ
ใช่
อย่าไปคิดอย่างนั้น
ครับ
ครับพาไปตรวจดีกว่าจะได้
นะคะเอาไปดีกว่า
เหมือนที่คุณมดว่าเลยพ่อแม่เนี่ยเอ่ออ่าบางทีลูกไม่มีอาการเด็กที่เป็นไทรอยด์นะฮะ
สบายใจ
ค่ะ
ครับ
แล้วมาตรวจกรองเจอแล้วเราก็บอกพ่อแม่ว่าจำเป็นจะต้องรับประทานยาติดติดตามเจาะเลือดกันทุกเดือนทุกสองเดือน
ค่ะ
ครับ
พ่อแม่ก็จะอย่างนี้ฮะคือจะกังวลเอ้ยลูกไม่เห็นมีอาการอะไรเลยทำไมหมอจะต้องมาเจาะเลือดทุก
ครับ
หนึ่งถึงสองเดือน
อยู่ดีจะเอาเข็มมาเจาะลูกฉันได้ยังไง
อืม
ใช่เพราะกลัวลูกเนี่ยจะเจ็บเราก็ต้องพยายามให้ความรู้ว่าไม่ได้นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญกับพัฒนาการของสมองลูก
ครับ ครับ
ค่ะ
อืม
นะครับ
ครับสำคัญจริง
เออนะ
ครับ
คุณหมอเขาเรียนหนังสือมานะ <laughs> แบบอยู่ดีก็จะเอาเข็มจิ้มจิ้มจิ้มทำไมระยะ
ๆเชื่อคุณหมอเถอะเชื่อหมอเถอะ ไม่หรอกคุณพ่อคุณแม่ห่วงมากไปไง
เออ
กังวลคิดมาก
นะคะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะคะเรื่องนี้จำเป็นแล้วก็
ครับ
ครับ
สำคัญมากๆนะคะคำถามข้อต่อมาค่ะตอนคลอดน้องได้
ครับ
สามถึงห้า วันค่ะหมอยังไม่ให้ออกจากโรงพยาบาลค่ะคุณหมอคะ
ครับ
แต่เห็นพยาบาลมาเจาะเอาเลือดที่ฝ่าเท้าเด็กไปตรวจ
อือฮึ
เขาเอาไปตรวจทำไมคะคุณหมอใช่เออตรวจหาความผิดปกติอะไรหรือเปล่าลูกดิฉันไม่ค่อยร้องเลยด้วยเอาแต่นอนนมก็ยังไม่ทานให้ทีไรพ่นทิ้งตลอดตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลมาสิบวันแล้วพอเกิดเหตุการณ์ที่ลูกแบบไม่ร้องไม่อะไรก็เลยย้อนกลับไปนึกว่าอุ๊ยตอนนั้นเขาเจาะเลือดลูกฉันไปทำอะไร
อืม
อ๋อครับ
อะอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ก็การเจาะส้นเท้าที่ผมเรียนนะครับเป็นการตรวจกรองเขาจะมีการเจาะแล้วก็ซับลงบนกระดาษกรอง
ครับ
แล้วก็ส่งกระดาษกรองชิ้นนี้ไปวิเคราะห์
อืม
เพื่อดูว่ามีปัจจัยเสี่ยงที่จะเกิด
ค่ะ
โรคไทรอยด์ฮอร์โมนผิดปกติหรือเปล่า
ค่ะ
ครับผม
นะครับเด็กที่ได้ได้รับการคลอดในทุกโรงพยาบาลทุกแห่งจะได้รับการเจาะ
ทำไมต้องเป็นส้นเท้า
อันนี้หมด เอ่อมันเป็นตำแหน่งที่เจาะได้ง่ายที่สุดสำหรับเด็กแรกเกิดใช่ครับใช่ครับ
อ๋อเด็กๆเด็กๆ เจาะง่ายที่สุดครับตัวเล็กนิดเดียว
ตกสำหรับเด็กหนูกำลังคิดอ่ะทำไมไม่ฉีดยาจะที่ส้นเท้า
ฮะฮะ
<laughs> อยากให้เจาะตรงนั้นบ้าง
อ๋อสำหรับเด็กสำหรับเด็กโอเค
ไม่ไม่ไม่ เออ ครับ ครับ
ตายแล้ว
ครับ
โอเค
แล้วคุณผู้หญิงท่านนี้นะคะคลอดลูกออกมาออกมาจากโรงพยาบาลสิบวันละ
ครับ
ครับ
น้องไม่ค่อยร้องป้อนนมว่าพ่นทิ้งอันนี้ปกติหรือ
อืม
ก
ผิดปกติยังไง
็ ต้องรอผลตรวจกรองก็มีเป็นอาการของ
ค่ะ
ไทรอยด์ฮอร์โมนพร่องได้ส่วนหนึ่งแต่
เป็นไปได้
อืม
อย่าอย่าเพิ่งไปเชื่อทั้งหมดเพราะอาการพวกนี้มีอย่างอื่นหลากหลายด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
แต่รอผลถ้าเกิดคุณหมอตามมาว่าให้เอาลูกกลับไปตรวจซ้ำอันนี้ควรจะต้องไป
ไปซ้ำ
ครับ
ค่ะสมมุติว่าตรวจซ้ำแล้วเจอว่าเป็นแบบพร่องไทรอยด์เนี่ยค่ะคุณหมอเด็กอายุแค่ประมาณ
ครับผม ครับ ครับ
สิบถึงสิบห้า วันเนี่ย
ครับ
เราดูแลยังไงคะ
อันนี้จะดีมากคือเป็นช่วงเวลาเหมาะสมที่จะต้องให้รับประทานยาเลย
อา
อ
อ๋อน้องเขาทาน
ถ้ามีการบกพร่อืง
ม
ยาได้เลยเหรอคะ
ตั้งแต่เล็กนี่เลยครับการทานยาในช่วงสามสัปดาห์แรกหรือในช่วงหนึ่งเดือนแรกเนี่ยจะทำให้เด็กมีพัฒนาการได้ดีมาก
อืม แล้วก็ไม่ต้องทานซ้ำถูกไหมคะ
ทานทุกวันนะครับ
อ๋อแล้วหมายหมายถึงว่าต้องต่อชีวิตตลอดชีวิตไหมคะ
หมายถึงว่าทานไปเรื่อยๆเลยครับ ตลอดชีวิตครับ
อ๋อ
ครับ
ครับ
ตลอดชีวิต
นั่นมันไม่เรียกว่าปกตินะคุณหมอจะให้หนูมากินยาอะไรตลอดชีวิตหนูคิดว่ากินแค่สี่ห้าวันแล้วก็เหมือนเดิม
ก็ทานยาอย่างนี้ไงชีวิตจะได้เป็นปกติทานได้
อ๋อนี่คือฉันไม่ได้กินใช่ไหมนี่แม่ฉันไม่ได้พาฉันกลับไปใช่ไหม
<laughs> เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจบรายการนั้นไปตรวจหน่อยดีไหมครับ
ไม่เอาคุณหมอหนู
อีกแบบหนึ่งเออ
ครับ
คิดว่าแบบว่าสมมติว่าเราเจอเร็วสักสิบห้าวันอย่างเงี้ยแล้วกินไปโดสหนึ่งโดสหนึ่งเดือนหนึ่งเจาะเลือดฉีดยาอะไรก็ทำไปเถอะ
ครับ
แล้วก็หายมะ
เอาต้องกินทุกวันครับ ไม่ครับยาพวกนี้มันจะอยู่ได้ได้
อืมครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วต้องเติมเข้าไปเรื่อยๆ
ครับ
เติมเข้าไปเรื่อยๆ
อืม แต่ไม่มีแบบกินไปทีหนึ่งแล้วแบบโอเคเดือนหนึ่งหรือปีหนึ่งไม่มีนะครับต้องต้องเติมตลอดจริงๆนะ
ครับ อ๋อไม่ครับไม่ไม่มีครับยังไม่มีต้องเติมทุกวันครับ ครับ
เอาละครับได้ครับ
อะไรอ่ะ
อืม
ก็นี่แหละพ่อแม่เขาเลยไม่ไปคุณหมอหนูจะบอกให้เป็นหนูหนู
ใช่อันนี้อันอันนี้
เป็นซะอย่างนั้น
ก็ไม่ไป
จะเจอ
เลย
หรอก
อันนี้ต้องเจอ
ครับผม
เจออย่างนี้จริงๆครับ พ่อแม่บอกว่าลูกไม่เห็นมีอาการอะไร
ครับ
ทำไมต้องกินยา ต้องนั่งอธิบายให้ดีว่าไม่กินแล้วจะเกิดผลเสียอะไร
แล้วสมมติว่าขายไปสักวันหนึ่งเป็นไงคุณหมอ
ครับ
คือจริงๆแล้วพยายามไม่ให้ขาดนะฮะ
ฉันยังจะหาขาดอีกนะ
ครับ
แต่ว่าเจอ
เกิดขาดจริงๆครับ
เจอจริงๆที่ขาด ถ้าเจอจริงๆที่ขาดเราก็ต้องบอกว่าต้องมาคุยกันว่าพยายามอย่าให้ขาด เพราะมีผลกับพัฒนาการของลูก แต่ถ้าขาดแล้วขาดไป พรุ่งนี้เริ่มต้นกันใหม่แต่ขอพยายามอย่าให้ขาด
ครับ
คุณหมอสมมติว่าหนูกินมาช่วงวัยรุ่นเนี่ยหนูกินมาตลอดเลยแล้วหนูก็พัฒนาการดีละ
อืม
ครับ
พอหนูสักอายุยี่สิบห้า
หยุดกิน
แล้วหยุด
หนูแบบปาร์ตี้หนักไปหน่อยหนูหยุดกิน
โอเค ครับ
อืม
เจอบ่อยเลยฮะ โดยเฉพาะวัยรุ่น
จะเป็นยังไงครับ
เวลาถึงโตปุ๊บ หยุดทานคิดว่าตัวเองดีแล้ว
ชินเลิก
ครับ
พัฒนาการดีครับ แต่มันจะไปรบกวนฮอร์โมนตัวอื่น เหมือนที่ผมเรียนให้ทราบ
อ๋อ
ว่าอาจจะทำให้เด็กกลุ่มนี้ดูอ้วน ฉุก ประจำเดือนมาผิดปกติ
อ๋
อ่าคือมันจะไปมี
อ๋อครับ
อ
ผลไม่พัฒนาการแล้ว แต่จะไป
ครับ
มีผลทาง
เป็นเรื่องอื่นละ
เรื่องอื่น เรื่องกระบวนการเมตาบอลิซึมของร่างกาย
อ๋
ครับ
หรือว่าเรื่องของฮอร์โมนตัวอื่น
อ โอ
อืม
ๆ ครับ
้อย่างนี้นี่เอง
โอเค
ครับ
ดังนั้นก็ต้องทานต่อไปแหละต้องบอก
ครับ
คุณหมอขาดวันหนึ่งแล้วมันเป็นเลยเหรอ
น้อง
ไม่ ไม่ ไม่ถึงขนาดวันหนึ่งเป็น
ยังจะเอาอีก
ๆ อย่าขาดบ่อยๆขาดต่อเนื่องก็แล้วกัน
คุณหมออย่างนี้คุณหมอไปคิดคุณหมอไปคิดมาสิเอาแบบฉีดเข็มหนึ่งแล้วอยู่ในปีหนึ่งอ่ะ
เอาแล้วไงล่ะ เอาแล้วไงล่ะ
อุ้ยหนูว่าขายดีคุณหมอ
คุณหมอคิดอยู่อยู่แล้วล่ะคิดอยู่อยู่แล้วล่ะยังไม่มีนะครับมาคำถามต่อมาครับคุณ
หนูว่าเราฉีดเถอะ เออ
ครับ
หมอครับ คำถามจากท่านผู้ชมบอกว่าลูกสาวอายุสองขวบครึ่งครับ คุณหมอบอกว่าเขามีแนวโน้มเป็นโรคเอ๋อ เพราะตอบสนองช้ามาก
ครับ
เออ
แต่ชอบยิ้ม ตั้งชื่อให้เขาแล้วพยายามเรียก
ครับ
แต่เหมือนเขายังไม่รับรู้ครับคุณหมอครับ
ครับ
ช่วยคุณหมอช่วยแนะนำด้วยครับว่าเขาจะพัฒนาไปได้มากกว่านี้ไหมควรหาโรงเรียนแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ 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 ก็ต้องเรียนว่า เอ๋อในที่นี้เนี่ยก็ต้องดูว่า เอ๋ออาจจะไม่ใช่เรื่องของไทรอยด์นะครับ
อืมนั่น
ครับ
ฟังดูลักษณะแบบนี้อาจจะเป็น
น่ะสิ
เอ๋อเอ๋อที่เราพูดกันในเด็กที่พัฒนาการช้า
ครับผม
ซึ่งต้องไปดูว่าเหตุเกิดจากอะไรนะครับ
อ๋อ ค่ะ
คือเหตุเนี่ยอาจจะต้องย้อนกลับไปดูตั้งแต่การตั้งครรภ์
ครับ
การคลอดหลังคลอด
ครับ
ว่ามีอะไรเป็นเหตุที่ทำให้พัฒนาการช้าไหมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องประเมินก่อนก็คือการประเมินพัฒนาการของเด็ก
อืม
ว่าช้าระดับไหน
ครับ
นะครับ เมื่อช้าแล้วถ้าสมองเขาเรียกว่าเหมือนกับว่าพิการมาแต่กำเนิดแล้วเนี่ยเราไม่สามารถจะทำให้ทุกอย่างกลับมาปกติได้
ค่ะ อืม
เพียงแต่เราประคับประคองให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยคล้ายกับเป็นไปตามศักยภาพเขา
อืม
อืมค่ะ
ครับ
เช่นอาจจะทำให้เขาสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ในระดับหนึ่ง
อื ม
ครับ
สามารถอาจจะเข้าสังคมได้ระดับหนึ่งอะไรทำนอง
ครับ
ค่ะ
นั้น ฉะนั้นเบื้องต้นผมก็แนะนำว่าพาไปตรวจนะฮะ ให้คุณหมอพัฒนาการดูว่ามีเหตุอะไรเป็นเหตุที่แก้ไขได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วก็ประเมินระดับพัฒนาการ หลังจากนั้นก็อาจจะต้องเข้าคลินิกกระตุ้นพัฒนาการ
อื
ครับ
ครับ
ม
อืม
มันก็ดูมีทางแก้ไขของมันนะ
ครับ
ใช่
เอาเป็นว่าทำไปตามขั้นอย่าตก
ครับ
ครับ
อกตกใจมาก
ครับ
ใช่ครับ
นะคะคำถามข้อต่อมาค่ะดิฉันตั้งครรภ์ได้ห้าเดือนแล้วค่ะคุณหมอตอนนี้ค่อนข้างกังวลเล็กน้อยคือมีญาติเป็นโรคเอ๋อโรคนี้ติดต่อทางกรรมพันธุ์ไหมคะเผื่อป้องกันลูกเป็นเอ๋อดิฉันเนี่ยควรจะทานไอโอดีนมากน้อยแค่ไหนในแต่ละวัน
ครับผม อืม
ครับ ก็ก็ต้องเรียนว่าเหมือนกันนะฮะเอ๋อในที่นี้ก็ต้องฟังดูว่าเอ๋อจากไทรอยด์หรือไม่ใช่
ค่ะ
ถ้าเป็นจากไทรอยด์จริงๆแล้วเนี่ยโอกาสที่จะมีครอบครัวและเป็นซ้ำเนี่ยน้อยเพราะส่วนใหญ่เรียก
ครับ
อืม
ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นจากกระบวนการสร้างต่อมมันผิดปกติ
ค่ะ
ครับ
ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่อาจจะมีประวัติเรื่องของพันธุกรรมนะฮะก็ไม่ต้องตกใจครับคือพวกนี้ถึงเราเราไม่ตรวจในระหว่างตั้งครรภ์แต่เราคลอดออกมาแล้วเนี่ยก็จะมีการตรวจกรองให้ตั้งแต่แรกว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ไหมการรับประทานไอโอดีนปัจจุบันอาหารในบ้านเราที่ทานอยู่อย่างเงี้ยไม่ต้องไปกินอะไรเสริมแล้วครับเพราะบ้านเราเป็นประเทศที่เรากินอาหารที่มีไอโอดีนเป็นส่วนประกอบพอสมควรแล้ว
ครับ
อืม
นะครับ
อืม ได้ครับ
ค่ะ เรียกว่าดูแล ค่อยๆดูแล เขาเรียกความสมบูรณ์ของของครรภ์ดีกว่า
ครับ
ครับ
ครับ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 
อย่างนั้นน่าจะดีกว่านะคะ
ครับผม คำถามต่อมาครับคุณหมอครับ ผมหย่ากับภรรยามาหนึ่งปีแล้วครับ
อืม
เธอเอาลูกสองคนไปเลี้ยง อายุห้าขวบแล้วก็สามขวบ
ครับ
วันก่อนผมไปเยี่ยมลูก เห็นแม่ยายเอายาแอนไทรอกซินให้ลูกชายสามขวบกิน
ครับ ครับ
ลูกผมเป็นอะไรครับ ใช่โรคเอ๋อหรือปัญญาอ่อนหรือเปล่า
ครับก็ถ้าฟังดู
ไม่ถามยายล่ะ
ยาอะไรครับ
ฟังดูแบบนี้ยาตัวนี้เป็นยาไทรอยด์ฮอร์โมนจริงๆ
อ๋
อ๋
เป็นยาที่เอาไป
อ
อ
ทดแทนฮอร์โมนไทรอยด์ที่พร่องนะฮะ
ครับ
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าลูกของท่านนี้อาจจะมีภาวะพร่องไทรอยด์ฮอร์โมนจริงๆ
อืม
ครับผม
ก็จะต้องรับรับประทานยาเหมือนที่เรียนให้ทราบรับประทาน
อืม
ต่อเนื่อง
ทุกวันต่อเนื่องแล้วก็มีการพาไปตรวจตามนัดทุกครั้ง
ครับ
อืม
ครับ
อืม ครับแต่จริงๆอย่างว่าครับ
ก็ไม่มีปัญหานะไม่มันไม่ถามแม่ยายทะเลาะกันแน่เลยฉันว่านี่มีการเมาเมาครอบครัวเขาอีกโอเค
ใช่ กำลังจะบอกเหมือนกันอืม สงสัยสงสัย <laughs> ไปสงสัยอะไรเขาอีกนะ อ่ะ โอเคครับผม
คำถามข้อต่อมานะคะ
ครับผม ครับ
ลูกสาวเป็นเอ๋อค่ะคุณหมอตอนนี้อายุสิบเอ็ดขวบแล้วค่ะ กลับจากโรงเรียนเนี่ยชอบไปเล่นกับเพื่อนข้างบ้าน
ครับ
ดิฉันเนี่ยใจไม่ดีเลย คือเห็นเป็นสาวแล้ว กลัวใครจะมาหลอกไปทำไม่ดีไม่ร้าย
อือฮึ ครับ
ถ้าดิฉันตัดสินใจพาลูกไปทำหมันเลยเนี่ย ผิดศีลธรรมไหมคะ
อ่าอันนี้อันนี้ต้องดูนะครับว่าเด็กเด็กคนนี้ได้รับการรักษาเมื่อไหร่
อืม ครับ
คือเด็กโดยทั่วไปถ้ามารักษาช้าเหมือนที่ผมบอกว่าเ,
ค่ะ
เกิน สองสาม เดือนแล้วมา
อืม
วินิจฉัยได้แล้วมารักษาอันนี้อาจจะทำให้เด็กคนนี้มีพัฒนาการช้า
อืม
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงแล้วเนี่ยต้องมีการประเมินพัฒนาการก่อน
ค่ะ
เด็กหลายรายที่เป็นไทรอยด์และพัฒนาการช้ามากๆ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ดูแลตัวเองไม่ได้
ค่ะ
เราอาจจะต้องพิจารณาเหมือนที่คุณแม่ท่านนี้กลัว
อืม
แต่ขั้นตอนกว่าที่จะไปทำตัดมดลูกอะไรเนี่ยนะครับ
ทำอะไรขนาดนั้นค่ะ
ต้องผ่านกระบวนการเยอะนะครับเช่นประเมินก่อนว่าเขามีพัฒนาการช้ารุนแรงจริงๆหรือเปล่า
ครับ ครับ
อืม
นะครับไม่ใช่อยู่ดีๆจะพาลูกไปตัดเลยอย่างนั้นไม่ได้
อื
นะครับนะฮะ
มครับผม
เออ
ครับ
มันมันผิดศีลไหมคุณหมอ
ผิดศีลไหมไม่ผิดศีลแต่เราต้องทำให้เหมาะสม
ครับ
บาง
มันมันเรื่องของจรรยาบรรณเหมือนกันนะ
ครับ
ครับ
เหมือนแบบอืม
ครับผมแต่ว่าเราต้องคุยกันในทีมคุณหมอคุณหมอพัฒนาการแล้วก็พ่อแม่ให้ดี
ค่ะ
ว่าเด็กคนนี้สมควรจะทำไหม
ครับ
ค่ะ
นะครับเด็กบางคนก็ดูแลตัวเองได้ไม่ต้องทำอะไร
ต้องดูแล ครับ
เครียดเหมือนกันเนาะเวลาเราต้อง
อืม
ครับ
มานั่งคุยเรื่องอย่างนี้เนาะ
ก็ต้องตัดสินใจให้ดีที่สุดแหละ
ครับ
อ๋อ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ครับผม
ครับ
คำถามต่อมาครับคุณหมอ ลูกดิฉันอายุหนึ่งเดือนค่ะ
อืม
ผลตรวจเลือดหลังคลอดจากทางโรงพยาบาลบอกว่าลูกดิฉันมีความเสี่ยงที่จะเป็นปัญญาอ่อน ยี่สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์โอ้โห
อืม
ละเอียดยิบเลยนะครับ ดิฉันเครียดมากค่ะคุณหมอ ให้นมลูกไปก็ร้องไห้ไปจะทำยังไงดี กว่าจะได้ลูกคนนี้มาเหนื่อยมาก แท้งไปสองครั้งแล้ว
ครับ
แนะนำดีครับ
ก
ท่าทางจะกลุ้ม็ใจมากครับ
ถ้าหนึ่งเดือนแล้วคุณหมอบอกแบบนี้ก็อาจจะต้องดูนะครับเป็นเรื่องของไทรอยด์ไหมหนึ่งพากลับไป
ครับ
อืม
ตรวจถ้าเป็นก็ให้กินยาแต่ ยี่สิบหกจุดห้า อะไรเนี่ยนะผมไม่แน่ใจว่าเขาคุยคำนวณได้อย่างไรนะครับ
ยี่สิบหกครับ ว่ายังไงนะครับ ครับผม
อ่า
แต่ก็ต้องเรียนว่าถ้าคุณหมอพูดแบบนี้ก็ควรจะดึงพาลูกเนี่ยกลับไปในโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ถ้าเป็นจากไทรอยด์ก็ทำตามที่คุณหมอแนะนำ
ค่ะ
ครับ
การรับประทานยาตั้งแต่เล็กๆขนาดเดือนหนึ่งเนี่ยก็จะทำให้สติปัญญาเขาเนี่ยไม่ได้ช้ากว่าเด็กทั่วไป
อืม
ก็ต้องเรียกว่าเหมือนคนปกติแหละ
เหมือนเดิม
เหมือนคนปกติ
ถ้าดูแลดีๆ
อืมเจอ
ใช่ครับ
นะครับ
เร็วรักษาเร็วได้ผล
ครับ
ใช่ครับ
มากกว่า
ครับใช่ครับ
ครับผมครับ
นะคะคำถามข้อต่อมาค่ะ ดิฉันตั้งครรภ์ได้หกเดือนแล้วค่ะ ตอนไปฝากครรภ์ที่โรงพยาบาลเนี่ยให้เม็ดไอโอดีนมาครั้งละห้าสิบเม็ด ดิฉันไม่ชอบกินเลยค่ะ กินไป สองสาม เม็ดก็เลิก แบบนี้ลูกดิฉันจะมีปัญหาภายหลังไหมคะ เพื่อนล้อว่าถ้าไม่กินลูกแกจะเป็นปัญญาอ่อน มันจริงเหรอคะ เนี่ย แล้วเพื่อนอีกคนนึงก็ยังบอกอีกว่าแรกๆเนี่ยไม่เป็นโตขึ้นน่ะอาจจะมาเป็นก็ได้นะ
อืมหือ
นี่ฉันว่าเลิกคบเพื่อนคนนี้เหอะ
<laughs> ทำให้เครียดมากขึ้น
ฮะแทนที่จะแบบสนับสนุนให้กิน
ครับ
<laughs> คุณหมอว่ายังไงครับครับ
คืออันที่หนึ่งต้องดูว่าอันนี้ใช่ไอโอดีนไหมนะฮะปกติแล้วปัจจุบันเนี่ยเหมือนที่เรียนให้ทราบว่าบ้านเราเนี่ยเรา
ครับ
ไม่ขาดนะ
ไม่ขาดนะครับ
ค่ะ
ครับ
เพียงแต่ว่าต้องดูว่าอาจจะเป็นวิตามินหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
ครับ
นะครับ
อ๋อ
ถัดมาก็คือว่าเมื่อกี้คำถามคือว่าจะมาเป็นตอนโตได้ไหมใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ค่ะ
อือฮึ
คือไทรอยด์ฮอร์โมนบางประเภทเนี่ยไม่แสดงอาการในวัยเด็กแต่ว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แสดงตอนโตจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งของโรคไทรอยด์ซึ่งกลุ่มนี้ไม่มีผลกับพัฒนาการแต่ถ้าเจอว่ามีความผิดปกติก็ควรจะต้องรับประทานยา
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ครับ
อืม
แต่จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง
ค่ะแต่ถ้าเกิดสมมติว่ากลับไปว่ามันเป็นไอโอดีนจริงๆ
ครับ
ก็ควรทานมา ถ้าถ้าสมมติคุณหมอจ่ายมา
คือถ้าคุณหมอจ่ายแล้วคุณหมอคิดว่าอยู่ใน area บางพื้นที่ของประเทศอาจจะมีการขาดไอโอดีนแล้วคุณหมอคิดว่าสมควรทานก็สมก็ควรจะทานทานตามคำแนะนำของคุณหมอ
ค่ะ ค่ะ
อื
อ่าสรุปถ้าคุณ
นะฮะ
ม
หมอแนะนำก็ควรทานนะคะ
ครับ ครับ
ครับครับ
ค่ะเอาละค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยนะคะ ได้รับความรู้อย่างเต็มเปี่ยมเลยนะคะ แล้วก็ตอบข้อซักถามแบบเยอะมากจริงๆนะคะ ก็หวังว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะเอาความรู้ไปดูแลลูกแล้วก็ดูแลคนที่คุณผู้ชมรักด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะ ศาสตราจารย์นายแพทย์สุทธิพงษ์วัชรศิลป์ค่ะ ขอบพระคุณค่ะคุณหมอค
ขอบคุณมากครับคุณหมอ
ครับ
ะ
ครับ
ดีครับ
ในช่วงหน้าของรายการค่ะ เราจะกลับมาพูดคุยกันถึงเรื่องผลิตภัณฑ์เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
สักครู่เดียวครับ